ก็กราบสวัสดีชาวสกาทุกคนนะครับก็อยู่เหมือนแล้วครับเอกนะวันนี้กับการอัปเดตกันในส่วนของสกินนาคอสนะครับของก็นับถอยหลังไป 14 วันนะครับก็นี่นะนับถอยหลังคอนเสิร์ต 14 วันแชร์เพื่อรับสกิน วันที่ 27 กรกฎาคมนะครับก็ส่วนตัวมองว่า เห็นเอฟเฟกต์แล้วค่อนข้างสวยมากเป็นสกินที่ผมรู้สึกว่า เอ้ยโดนใจว่ะดี ในส่วนของ mix เพลงก็เป็นในส่วนของรับอิโมจิฟรีนะครับนะ ก็เป็นในส่วนของอิโมจิแล้วก็เอฟเฟกต์สังหาร RoV Day 24 ถาวรนะครับ แล้วเป็นในส่วนของอิโมจินี่นาคอสมันใจ นี่โคตรเท่เลยแล้วก็คาถาไฟหัวฉาย <laughs> ภาษาเป็นอะไร ก็ในส่วนของมีในส่วนโหมด preview ด้วยนะไม่มีในส่วนของนี่ครับเอฟเฟกต์เครื่องดนตรี ปิดอยู่นู่นนี่นั่นนะก็จะมีบอกอยู่เนาะ ก็ใครสนใจก็มาปรับเสียงกันได้ ผมไม่แน่ใจปรับได้หรือเปล่า <laughs> น้อง <laughs> ยังไม่ต้องเล่นแล้วกันนะปิดไปก่อนแล้วกันอายเขา ก็ประมาณนี้กันเผื่อใครมา ทำกันได้ก็เป็นในส่วนของเพลงประกอบนะรู้สึกปลดล็อก20เอฟเฟกต์เครื่องดนตรี40เสียงร้อง60โอ้อยากได้อินเสียงร้องจังแล้วก็เอฟเฟกต์บนเวที80โอ้น่าจะ mix กันมันนะเดี๋ยวมาทำคลิปเล่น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 อีกรอบนึงแล้วกันรู้สึกติดใจอยากลองทำดูก็เป็นในส่วนของภารกิจนะครับชนะเกมโหมด 5v5 หรือจะอันดับ1ครั้งก็รับไป2แต้มนะจำนวนเข้าร่วมโหมด 5v5 ก็คร่าวๆก็ประมาณแบบชนะเกมโหมด 5v5 จำนวนการเข้าร่วมโหมดแล้วก็ไหนจำนวนเข้าร่วมโหมดจัดอันดับเสียงผมเป็นไร อยู่ดีก็ติดอ่าง เฉยเลย อาจจะตื่นเต้นก็ได้นะไม่ใช่เพราะว่าติดอ่างหรอกพูดเร็วเกินไปเหล็กดัดฟันมันยังอยู่ในฟันนะครับก็อย่าลืมกดรับนะ ก็กิจกรรมมันทำง่ายครับอันเนี้ยส่วนตัวมองว่าไม่ได้แย่เลยครับค่อนข้างดีนะ ก็เป็นในส่วนของปฏิทิน ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับก็สามารถกดแจ้งเตือนได้นะหรือถ้าไม่แจ้งเตือนก็กดอันแจ้งเตือนได้เนี่ยผมกดเปิดแจ้งเตือนแล้วไปติ๊กถูกก็กดแจ้งเตือนไปแล้วครับมาสกินนาคอแล้วก็ mix เพลงและโมจิฟรีก็เป็นในส่วนวันที่ 13เนาะสกินฟรีชวนเพื่อนกลับมาเล่น วันที่ 19นะครับแล้วก็เด้งยับรับเอฟเฟกต์ฟรีวันที่ 20 แล้วก็แชร์โปสเตอร์รับสกินฟรี วันที่ 27 ก็เป็นในส่วนของสกินนาคอสกินนี้นะครับคร่าวๆมานี้กันส่วนเพลงก็ ส่วนตัวเหรอส่วนตัวผมชอบ นี่ว่ะ เว็บสตาร์มัน ชิวๆอ่ะแต่ว่านี่ Sky Blue Wave Wave ผมไม่แน่ใจอ่านถูกป่ะอันนี้เป็น สกิน Helly Striker 2 สกินนะครับส่วนตัวผมชอบเป็นเสียงเพลงที่ชอบมากในส่วนของของขวัญฟรี RoV Day ก็ตามที่เราลงในชุมชนนะครับเปิดมาปุ๊บผมได้สกินอะแต่ผมมีสกินครบแล้วแล้วผมก็ได้ลูกแก้วอะรู้สึกท้อแท้ใจนะเอาความเป็นจริงไหม ก็ นั่นแหละครับ จนถึงตอนนี้ก็ skin ทั้งหมดก็มี858 skin แล้วนะ ชายชอบใช้แพนด้าหญิงชายก็ชอบใช้ไอ้นี่เหมือนกันนะ Fox Chai Maiden เหมือนกันนะ หญิงก็ชอบใช้ Fox Chai Maiden เหมือนกัน นี่นะครับฮีโร่ที่ถูกสังหารเยอะที่สุด แล้วก็ในส่วนของ assist เยอะที่สุด อะไรนะเขาขายอะไรกัน300 300 skin ที่ถูกใช้เยอะที่สุดนะครับก็เป็นในส่วนของฟลอเรนติโนนะ Interstellar Conceal ป่ะ ผมไม่แน่ใจนะอ่านถูกป่ะ แล้วก็ไอเทมขายดีที่สุด2ชิ้นก็สมควรนะรองเท้าปกติกับ ไอ้นั่นน่ะดาบคีไอเทมสุดทิศ ส่วนของเราก็เป็นในส่วนนี้นะครับ เล่นในโหมดจัดอันดับเยอะมากผมส่วนใหญ่ผมลงแรงไง ก็ฮีโร่ที่ใช้สุดในปีนี้ก็เป็นในส่วนอีลินติดใจมากฮีโร่ที่มีอัตราชนะสูงสุดในปีนี้เป็นสกัดนะครับสกัดส่วนใหญ่ผมจะเอามาแก้ทางพิกกีน่าเนาะ แล้วก็มาลอดที่ใช้เยอะสุดเพราะติดใจแล้วก็ skin ที่ชนะสูงสุดก็เป็นในส่วนของแก๊กนะครับ Star Seeker นะ ส่วนจดหมายเราก็ได้ไปแล้วนะครับ ก็ได้เกลือ คนอื่นได้อะไรก็มาคอมเมนต์ได้มาขิงได้นะ ส่วนผมก็ <laughs> เกลือ ชีวิตมีแต่เกลือเท่านั้นก็ในส่วนของนี่นะครับ ร้านค้าพเนจร อธิบายการขูดตั๋วรางวัลก็มีอธิบายอยู่นะครับในส่วนของ 13 ถึง 17 นะครับ ถูกปะ เอ๊ะ ทำไม ข้างล่างมันเขียนว่า18อ่ะ อ๋อ17ขึ้น18ใช่ไหม ถูกปะ ถูกแล้วเพราะว่ามีสองหน้ากิจ ก็ขั้นสุดท้าย350ก็เผื่อใครสนใจก็จะใช้สอยได้ครับในนี้เรา น่าจะขาดแค่ยักษ์สา skin เดียวนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บรอบหน้าเนาะเก็บในนี้มันเยอะเกินไปครับเพราะส่วนใหญ่ในนี้มีหมดแล้วเนาะ ส่วน <laughs> Goddess of Luck เผื่อใครสนใจก็จับจ่ายสอยได้ ผมขาดน่าจะขาดอารัมเปล่าวะเดี๋ยวผมเช็คกันนะแป๊บนึงนะ ผมว่า ผมพูดถึงชาลอตก็เก่งเก่งแพทนี้ ลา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  ก็คงประมาณนี้กันคงไม่มีอะไรละ เดี๋ยวผมไปเช็คก่อนอารัมมีไหม
เสียงเรียกจากป่าเขา
อ๋อมี skin นี้
ต้องอย่างนั้น เด็กดี
Goddess of Luck skin นี้น่ารักนะมีพิกบูด้วยน่ารักมากเลยน้อง น้องแหมแต่ผมใส่ skin นี้แทนเลย
เสียงเรียกจากป่าเขา
love โอ้ย น่ารักนะ skin นี้มีชุดแต่งนะชุดสีก็น่ารักดีใส่สีม่วงใส่สีม่วงเข้าสุดสีเขียวมันดูแบบ เหมือนกุลสตรีสมัยก่อนสีเหลืองก็นะจนสูงเมื่อก่อนเลย เลือดสีน้ำเงินหยอกหยอกอันนี้มันเป็นมุกนะ ก็ชอบแล้วได้ชอบกดแชร์กด subscribe จำเป็นใจคนนำคลิปนะครับส่วนจะเป็นคลิปหน้าต่อไปนั้นก็ฝากติดตามนะวันนี้ฝากไว้ที่นี่ครับสวัสดีครับเราเจอกันส่วนตัวข้ามไอ้นี่นะคิกซี่ไปนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าบัตเตอร์ไฟกับอารัมจะเปิดขายแบบไหนนะ เพราะ ส่วนตัว ถ้านาคอสเขาเปิดแจกฟรีอย่างเงี้ยแสดงว่า2 skin นั้นก็มีโอกาสสูงนะที่จะเปิดขายหรือถ้าแจกอีกสัก skin นึงก็จะดีนะ จะดีใจมากเลยแต่ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกก็เรารู้อยู่ว่าเกมนี้มันประมาณนี้แหละใช่ประมาณนี้ครับก็ แล้วเจอกันจ้าเนปัตตาเน ก่อนจากกันไปแล้วกันผมยังไม่ได้ลองเล่นเลย เดี๋ยวผมลองเล่นนะเพราะผมไปเล่นใน HOK อย่างเดียวดิ
แห่งเงือกมอบพรได้มากมายเลยล่ะ
ในไอเนี้ย ไอดอเรียนะ
ว่าน่าจะมีสักข้อที่ช่วยเธอได้นะ
ทำไมเขา ซับไทยถึงเขาแปลเป็นดอเรียทำไมเขาไม่แปลเป็นโดเรีย มันสองแง่สองงามหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรได้อยู่ ไป จ้าเน